แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศจังหวัดพังงา สิบเอ็ด ชุมชน บ้านเกาะปัญหยี ตั้งอยู่ที่ หมู่สอง ตำบลเกาะปัญหยี อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา แปดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ พระนามพระเจ้าบนหน้าผา ลานหอยมุก สุสานและมัสยิดเกาะปัญหยี สนามบอลลอยน้ำ บ้านสามช่องเหนือ ตั้งอยู่ที่ หมู่เก้า ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งสามศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ถ้ำเพชรปะการัง เขาตะปู เขาพิงกัน ถ้ำลอด เกาะปัญหยี บ้านบางพัด ตั้งอยู่ที่ หมู่แปด ตำบลบางเตย อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา แปดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ธนาคารปู สถานที่ทำกะปิ บ้านโคกไคร ตั้งอยู่ที่ หมู่หนึ่ง ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งแปดศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ คลองมะรุ่ย มะรุ่ยแคนแนล ศูนย์แปรรูปอาหารทะเล กลุ่มสตรีเพื่อการส่งเสริมอาชีพบ้านโคกไคร บ้านน้ำจืด ตั้งอยู่ที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งหกศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ป่าชายเลน ป่าโกงกาง จุดเช็คอินนาโต๊ะแหนะแหนะ บ้านท่าเขา ตั้งอยู่ที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งหกศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ น้ำตกท่าเขา เกาะนก ทะเลแหวก บ้านท่าดินแดง ตั้งอยู่ที่ หมู่สี่ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ฐานจุดดำน้ำตื้น เทือกเขาหน้ายักษ์ หาดเขาหน้ายักษ์ เกาะนก บ้านศรีราชา ตั้งอยู่ที่ หมู่สี่ ตำบลรมณี อำเภอกะปง จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ บ่อน้ำพุร้อนรมณี ฟาร์มเพาะเห็ด ตลาดนัดเพื่อสุขภาพ บ้านบางนุ ตั้งอยู่ที่ หมู่หก ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งสามศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ขุมเหมืองแร่ น้ำตกถ้ำเม่น น้ำตกลุ่มไทร บ้านคลองบ่อแสน ตั้งอยู่ที่ หมู่สาม ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา แปดสองหนึ่งแปดศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ ถ้ำเขาโต๊ะดำ น้ำตกเต่าทอง บ้านอ่าวกระพ้อ ตั้งอยู่ที่ หมู่สาม ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา แปดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีแหล่งท่องเที่ยวดังนี้ เกาะนุ้ยนอก อ่าวทับแขก อ่าวไร่เล หาดโลดจาก บ้านสามช่องเหนือ บ้านสามช่องเหนือ หมู่บ้านมุสลิมเล็กๆ ที่ตั้งอยู่แนวชายฝั่งอ่าวพังงานานกว่าศตวรรษ ด้วยเป็นชุมชนที่อยู่ติดทะเล ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการประมง ทางเดียวที่จะเข้ามาในหมู่บ้านได้ จะต้องนั่งเรือข้ามฝั่งโดยใช้เวลาไม่นาน กิจกรรมการท่องเที่ยวบ้านสามช่องเหนือ เที่ยวอ่าวพังงา ล่องเรือเที่ยวอ่าวพังงา อีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตคือ เราจะได้พบทิวทัศน์ของอ่าวพังงาที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจไปกับหน้าผาหินและเกาะที่มีรูปร่างแปลกตา นั่งเรือล่องคลองสามสาย นั่งเรือจากท่าเรือข้ามฝั่งไปยังชุมชนบ้านสามช่องเหนือ เพื่อชมบรรยากาศและวิถีชีวิตชาวบ้านริมฝั่งคลอง ฝั่งชุมชนบ้านสามช่องเหนือ โอท็อปจำลอง ตัวแทนชาวบ้านสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ของชุมชน อาทิ เรือหัวโทง เรือแจว ผ้ามัดย้อม กะปิ เป็นต้น และยังมีการเปิดสอนและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่สนใจ พัฒนาชุมชนบ้านสามช่องเหนือ กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสันทนาการ พัฒนาชุมชน ชมแปลงเลี้ยงหอยหลักควาย พื้นที่อนุรักษ์ปูแสม ธนาคารหอยแครง พื้นที่ปลูกป่าชายเลน นั่งเรือแคนูลอดอุโมงค์ป่าโกงกางแลปูแสม ที่พักของบ้านสามช่องเหนือ ที่พักของบ้านสามช่องเหนือ มีบ้านพักโฮมสเตย์ที่มีบรรยากาศดี และได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นจากคนในชุมชน อาหารบ้านสามช่องเหนือที่มาแล้วต้องลอง ห้ามพลาด หอยหลักควายลวกจิ้ม แกงกะทิหอยกันยอดเป้ง เนื้อปูย่างสมุนไพร ขนมเสือคลุก ของฝากและของที่ระลึกจากบ้านสามช่องเหนือ มีให้นักท่องเที่ยวได้เลือกมากมาย อาทิเช่น ผ้าพันคอ เรือแจว แปรรูปกะลามะพร้าว กระเป๋าผ้ามัดย้อม กะปิ หมวกจากผ้ามัดย้อม เรือหัวโทง ปูนิ่มทอดกระเทียม กุ้งเสียบ ขนมปะการัง เสื้อผ้ามัดย้อม สบู่เหงือกปลาหมอ ชาเหงือกปลาหมอ แชมพูสาหร่ายเหงือกปลาหมอ